อะไรอยู่ในนั้นอ่ะ เอ้า ยายบีอะไรอยู่ในน้ำอ่ะ เฮ้ย ยายบีอะไรขวดนมอ่ะยายบี แมวนี่ไง ดำพื้อลือเลย แมว
ยายเอาไปถือให้
เอาไปที่ไปบอกยายบีที่ยายบีเอาอะไรมันอยู่ในขวดนมเนี่ย ยายบีทำนมมายังไงเนี่ยดูสิ ดูสิดูสิดูสิ มายายทำดูสิ
ไปแกะดูสิ
มายายดูสิมา
แกะดูสิ
แกะดูสิ ทำไมนมมันมี เนี่ย นมมีเนี่ย ว้ายไม่ได้เลย อ่ะและ เอาไปทิ้งเลยไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย โอ้โหพลาสติกด้วยอ่ะ
ข้างในเนี่ย
ใครอยู่ข้างในเนี่ย กินไหมอุ้ยอะไรล่ะลูกหนูเหรอหนูในน้ำเหรอ หนูอยู่ในน้ำเหรอคะ กินหมดยัง กินหมดยังคะ กินหมดยังคะ
เอามาอันนี้
ฮะฮะ อ๋อยายทิ้งแล้วค่ะ ยายทิ้งแล้วลูก ยายทิ้งแล้ว
กดคอยเหรอ
จ้า
คอยเหรอ
วันนี้ไปเที่ยวที่บ้านลุงมดที่คลองหกมา แม่นอนอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาซื้อโทรศัพท์ ที่คลองเจ็ด แล้วก็กลับมาที่บ้าน พรุ่งนี้ถึงไปชลบุรี
No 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 ที่แม่แต่งหน้า
น้องพลอยแต่งหน้ากับพี่แมนไหมคะ ไม่แต่ง อิ่มแล้วหรอ เอาไปเก็บไว้เร็วๆถ้าอิ่มแล้วเอาไปเก็บไว้นะคะ ไม่ได้ค่ะน้องพลอยวางไว้ โอเควางไว้แล้วนะคะ
ทุกคนค่ะเข้ามาดูในช่องน้อง เพชรน้องพลอยก็กรุณานะคะขอความกรุณาเลยค่ะไม่ต้องมาดราม่าอะไรนะคะคือยายก็ยายถ่ายทอดสดให้ดูว่าเด็กมันเป็นยังไงอยู่ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ของเล่นเหรอลูกเอามาค่ะมา เดี๋ยว ไม่สอนเด็ก โอ้ย <laughs> โอ้ยมึงเจ้ากลับมา โอ้ยข่อยโอ้ย เนี่ยเอาเทตรงนี้ลูกเทตรงนี้ เขาก็นอนกินเป็นระเบียบอยู่เดี๋ยวจะให้เขาทำยังไงอะคะมันสองคนนะคือตอนนี้ยายก็ไลฟ์สดอยู่ยายก็จับโทรศัพท์อย่างเงี้ยอะอะไรนะลูก
อะไร
อ๋อเช็คเหรอคะวัดไข้เหรอลูกอ๋อ อ๋อวัดไข้ยายโอเค ดูความน่ารักของเด็กดีกว่านะคะไม่ต้องไป อะไรนะคะ ยายไลฟ์ให้ดูแล้วนะคะ ไอคนที่จอบเขาจะมาว่าก็มา ว่าโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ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 กันนะเนาะเนาะอ๋อแต่งหน้าเหรอลูกแต่งหน้าให้ยาย
แม่ ช่วยด้วย
มีอะไรมั่ง อะไรน่ะมีไหน เอามันมีด้วยเหรอ นี่อะไรอ่ะลูก
มีข้าง กันด้วย
อันนี้คืออะไรเอ้าทำไมมันแสบจัง นี่อะไรอ่ะ กูมันแสบหน้านะเนี่ยหนูอะไรมาทาหน้ายายเด็ก
เมีย
เออเจ็บมากเลยโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บจังเลย
อะไรอะไรก็อร่อยอะไรอะไรอะไร
อะไรร้องไห้ อะไรเลยยายร้องไห้เลยแสบตาเลย
อาจารย์จะบอกให้ไปหาปากให้ ปบอกให้ปบอกให้ ปบอกให้ปบอกให้
เป่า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 เลยเป่าค่ะ โอ้ยหายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยหายแล้วมึงเจ้าเบิ้งความน่ารักของเขาแน่พี่น้อง
ดังด้วย ด้วย ด้วย เราผมไอ้
ส่งหัวใจให้น้องแฝดคนละดวงเลยค่ะพี่น้องอย่าสับเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่อ หักกันพี่น้องเอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แม่อย่าปิดไปของแม่
รันรันรันรารันรันรัน คิดถึงน้องขอบคุณค่ะเห็นว่าความน่ารักของเขาเขาจะ คือเขาจะแบบ รู้ว่าเป็นห่วงเราว่าเราเนี่ยเวลาไม่สบายหรือว่าเป็นเจ็บเป็นแผลอะไรเนี่ย <laughs> อีหยังบ่สะอาดยายแตนบ่สะอาดยายแตนบ่ได้ซื้อสะอาดเนาะยายแตนซื้อยายแตนเนาะ <laughs> คนที่สะอาดเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ทุกคนน่ะ ที่เกิดมามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ เชื่อเถอะ สมบูรณ์แบบก็คือการที่ไปนอนในโรงอะค่ะนี่หน่อยคือเรียบร้อยเลย สมบูรณ์แบบมากมาตรฐาน สุดท้ายเราก็จะเป็นอย่างนั้นทุกคนนะคะ อะไรคะ มันไม่มีอะไรที่แบบ โอ้ยข่อยก็บอกอยู่เสมอเนาะย้ำข่อยไลฟ์สดเนาะ มันก็มีลิ้นกับฟัน ลิ้นกับฟันคบกันทีไรเป็นเรื่องใหญ่ ตามมาแล้ว น้ำกับไฟเข้าไกลก็ได้ก็ดี โฟกัสที่วันนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้เรามีลมหายใจอยู่ ขอให้ทุกคนขอให้แบบได้ดาวแล้วนี่ ขอให้ทุกคนอยู่ในวันนี้ให้มีความสุขนะคะ ตื่นขึ้นมาจังว่ายังเอาภาพทำไมมันเต้นอย่างเงี้ยพ่อ
เอามือออก เอา เล่นกันนะพลอย เออ บุ๋ย
นี่
ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก
ทำไมโดนหรอ
ภาพมันกระตุกอะกระตุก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 อ๋อการเชื่อมต่อช้า
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นมันไม่ใช่ของเล่นนะลูก นี่ไงเธอ เธอ เธอ
จ๋า อ๋อ
เธอ นี่ไง
คนเขาของเล่นมา
นอนหมอนสูงอีกแล้วเหรอ
เอาของเล่นมา
อ๋อเหรอ
มาตาติดให้มาแกะแล้วมาตาติดให้เอาหัวแม่ทินมา
มาเอายาทามาลูกมานวดมา
พอแล้วนะลูกไม่ต้องแกะอีกนะ ไม่พอแล้วพอแล้ว จะเล่นจะเล่นไม่ใช่ของเล่น
โอเคพี่น้อง
ตรงไหนอีก
คนมาป่วนค่ะแล้ว คนลงมาป่วนแล้วโอเคไม่อยากมีอะไรมากกว่านี้แล้ว
ตรงไหนอีก
ขอบคุณแม่สีนวลค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณดาวทุกดวง
ตรงนั้นก็บาดเหรอ ไหน ไม่มีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้มันกันมันเต้นมุบมับมุบมับมุบมับมันบอกว่าสัญญาณไม่มี เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะพี่น้อง